เอ้าไงเป็นงั้นเลยพี่ สวัสดีครับเจอกันแล้วครับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
วันนี้เรามีข่าวของ Joker มาเล่าให้ฟัง
อ่า
Joker Folie à Deux
อ่าก็คือ Joker สองนั่นแหละฮะ
เออชื่อภาคอ่านยากชิบหาย แต่แต่รู้ไว้นิดนึงนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ Folie à Deux นี่คือเป็นโรคเขาเรียกว่าทางจิตเภทอย่างหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เหมือนคนสองคนน่ะมาแชร์เขาเรียกว่าความประสาทหลอนร่วมกัน หรือแชร์โรคทางจิตร่วมกัน
อืม อ่า
เหมือนคนเหมือนอุปทานหมู่แต่อันนี้เกิดขึ้นกับสองคนแล้วก็เป็นเกี่ยวกับปัญหาทางจิตก็น่าจะเปรียบหมายถึง Joker แล้วก็ตัวฮาร์ลีควินนั่นแหละ
อ่าฮะ
อืมมาเข้าเนื้อหากันดีกว่า ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ เข้าเนื้อหาเลยครับคุณต้น
โอเคฮะก็คือไอ้ Joker Folie à Deux เนี่ยฮะก็ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งได้ไปเปิดตัวในเทศกาลหนังภาพยนตร์นานาชาติเวนิส อ่าแล้วก็แบบว่าตอนฉายจบอ่ะมันก็ได้รับเสียงคนดูอะยืนตบมือให้ยาวถึงสิบเอ็ดนาทีเลย
สิบเอ็ดเลยเหรอ
เออ
มึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแบบอะไรอยู่มันเหมือนธรรมเนียมอยู่แล้วที่เขาจะตบมือให้อะไรเงี้ย
แล้วตบต้องตบนานแค่ไหนอะได้กำหนด
ก็แล้วแต่ว่าความชอบเลยอะ
มึงตบยังไงสิบเอ็ดนาทีกูนึกภาพไม่ออกเอาจริง พี่นึกภาพในหัวไม่ออกว่าแบบคนยืนอะตบมือสิบเอ็ดนาทีอะไอ้เหี้ยแสบมือหมดแล้ว หรือว่าคือหนังมันนานเกินตูดเมื่อยตูดเนี่ย
เออต้องขยับร่างกาย
เออต้องขยับโยกย้ายคือความจริงมันคืออาราบิกหลังดูหนังเสร็จนี่ป่ะ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดนาทีเป็นไปได้ไงวะ
บ้ามากอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนวัดวัดได้อย่างหนึ่งว่าแบบอ่ะคนดูอาจจะชอบหรืออะไรอย่างนี้
ชอบสุดๆเท่าที่จำได้ตัวตบนี่ตัวแตกเลยไหมอ่ะ
เออชอบมากตบมือให้ยาวเลย อ่าก็มีหลายเรื่องอะที่ตบนานแต่ก็แตกอะไรอย่างนี้
เออ ไม่คือความจริงแล้วเขาตบมือด่าเปล่า
อืม
แบบแทรกเสียงตะโกนโอ้อะไรเงี้ย
อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นเหมือนธรรมเนียมของพวกหนังที่ฉายในยุโรปอยู่แล้วว่าถ้าแบบ
เออ
ไปฉายก็ต้องตบมือให้สั้นยาวแล้วแต่เรื่องกันไป
โอเค
อ่าแต่แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยคนดูตบมือให้สิบเอ็ดนาทีอะแต่ว่านักวิจารณ์ก็ไม่ปลื้มเรื่องนี้เท่าไหร่
แล้วไง
เรียกได้ว่ากดคะแนนกันยับยับเลย อย่างใน Rotten Tomato เนี่ยก็เริ่มขึ้นคะแนนมาแล้วก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกเน่านี่
ตอนแรกเด้าแต่ตอนนี้กลับมาสด
เหมือนพี่เห็นเมื่อเช้ามันห้าสิบสี่หรือห้าสิบหก
อืม แต่ตอนนี้กลับมาสดก็เหมือนมีคนมาช่วยบวกคะแนนให้หน่อย
ก็ไอคนตบมือไง
อ่ะ
มือมันเพิ่งหายเจ็บมันตบมาทั้งคืนมันเลยวันนี้โอ้ไม่ได้แล้วผมต้องมาพิมพ์ช่วยแต่แต่ยังแสบมืออยู่นะ
อ๋อ อืม
ยังลำบากนิดนึงแต่เดี๋ยวคงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เออ
ก็ต้องลองดูแต่ใน Metacritic นี่ก็หนักอยู่ก็คืออยู่ที่ห้าสิบสี่คะแนนเต็มร้อย
ห้าสิบสี่คะแนนเต็มร้อย
อืม
ก็พอๆกับ Rotten Tomato นั่นนะ
อ่าใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือมาในทางที่ไม่ชอบ แต่ก็วัดอะไรยากเพราะว่าภาคแรกอย่างเงี้ยมันก็ได้จาก Rotten Tomato ไปแค่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง
แต่ภาคแรกรู้สึกเข้มข้นนะ
อืม
สนุกแล้วก็เข้มข้นคือพี่ไม่ชอบหนังดราม่าอยู่แล้วอย่างที่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าดูแล้วแบบเพลิดเพลิน
อ่า อ่า
ระดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับมัน
ใช่มันเป็นหนังออกทรงจิตวิทยาด้วยอะ
เออจิตวิทยารู้สึกตื่นเต้นแบบดูดูแล้วบีบคั้นอ่ะเออ
อืม
ดูแล้วรู้สึกบีบคั้น
ใช่ คนดูก็ชอบกันอะไรอย่างนี้ แต่ภาคนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่านักวิจารณ์เรียกได้ว่าไม่ปลื้มกันสุดๆเลย
ไม่ชอบเลยอะ
อืม อ่ะ มาดูเจ้าแรกอย่าง Vanity Fair เงี้ย เขาก็บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังจิตวิทยาที่คับแคบและมันน่าเบื่อมากๆ ขั้นตอนการพิจารณาคดีความที่ไร้จุดประสงค์สุดๆ ก็เหมือนกำลังดูถูกคนดูอยู่
ก็แสดงว่ามีฉากที่คิดว่ามันไม่ make sense อยู่
อืม
แล้วก็แบบ จิตวิทยาที่แบบดูง่ายเกินไปแล้วน่าเบื่ออย่างเงี้ยถ้าจะบอกประมาณนี้แต่สำหรับพี่นี่คือภาคเนี้ยควรที่จะเป็นภาคที่ดีกว่าเดิมได้นะเพราะเหมือนประมาณภาคที่แล้วมันเซตมาให้แล้ว
อ่า ใช่ อืม อืม
แบบเซตจิตวิทยาเบื้องต้นเซตพื้นฐานของ Joker มาแล้ว
อืม
ภาคนี้ควรที่จะซัด ได้เต็มข้อเออซัดได้เต็มข้อควรต่อยอดได้นะเพราะเหมือนภาคที่แล้วเหมือนภาคปูภาคนี้ควรเป็นภาคที่ซัดได้เต็มข้ออยากเล่นอะไรเล่น
ซัดต่ออะไรกว่านี้ อืม ใช่ อืม อ่า
แต่ถ้ามันมาวนหน้าเบื่อนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
ใช่ แล้วอ่ะ มาต่อมาจากแบบ New York Magazine เนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วอาร์เธอร์เฟกก็คือตัว Joker เนี่ยถูกกระทำแม้เขาจะคิดว่าเขากำลังยึดอำนาจของโลกนั้นอยู่ เหมือนเป็นกระสอบทรายให้กับโลกนี้ และที่สำคัญกว่านั้นสำหรับผู้กำกับผู้ซึ่งทำให้ตัวละครมีศักดิ์ศรีมากมายจนเขาหยุดทำตัวน่าสมเพชและเริ่มคล้ายๆกับเรื่องตลกที่ยาวและยุ่งเหยิง
ก็คือมันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีค่างั้นนะ
อืม
แล้วมันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ
อ่า แต่สุดท้ายก็อาจถูกกระทำอยู่ดี
ถูกกระทำอยู่ดี
อืม
ก็คือพูดง่ายๆมันเริ่มมีศักดิ์ศรีซึ่งความจริง Joker มันไม่ได้มีศักดิ์ศรีนะเว้ย
อืม
ตัวละคร Joker มันคือคนบ้าเว้ย
อ่า คน
คนบ้าที่แบบ
ป่วยจิตอะ
เออตะเลิดอะเข้าใจปะ
อืม
เออมันอาจจะคิดว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีแต่ความจริงก็ไม่มีแต่ว่ามัน
อืม
ก็ทำอย่างที่มันอยากทำ
ฮะ
มันแบบ คาดเดาไม่ได้ตัวละคร Joker เป็นตัวละครที่น่ากลัวเพราะว่ามันคาดเดาได้ยาก
ใช่ ไม่ไม่สามารถคาดเดาอะไรมันได้เลยอะ
เออ เออ แต่ถ้าบอก Joker มีศักดิ์ศรีจริงๆก็ไม่ถูกเสมอไปเพราะถ้ามันมีศักดิ์ศรีจริงๆมันก็คาดเดาได้ดิวะ
อืม อ่านั่นน่ะสิฮะ
เออ Joker เป็นตัวละครที่คาดเดาไม่ได้เสมอ
อืม อ่า แล้วต่อมาของ Collider เงี้ยเขาบอกว่าแม้ในช่วงที่ใช้เพลงแฟนตาซีเพื่อให้ความคุ้มครองเพื่อให้หลุดออกจากสุนทรีภาพโดยรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ท็อดด์ฟิลิปก็ไม่สามารถส่งมอบความตื่นตาที่จำเป็นออกมาได้ และแนวเพลงที่จะเติมเต็มบุคลิกของ Joker ได้อย่างแน่นอน
ก็คือบอกว่าเพลงไม่ได้ดีขนาดนั้น
ใช่ แบบเพลงก็ไม่ได้ส่งหนังขนาดนั้น
ไม่เหมือนแบบลาลาแลนด์งี้ป่ะ
อืม
เพลงก็เหมือนแบบมาเพื่อเพลงอย่างนั้น
อืม
มีแวะไปว่าวาคินไอ้ฟิลิปด้วยเหรอ
อ่า ตัวไม่ตัวตัวท็อดพุ่มกับอ่ะ
อ๋อตัวผู้กำกับฟิลิปใช่ไหม
อืม ก็ใช่ก็เหมือนแบบเลือกมาไม่ได้ดีขนาดนั้น
ไม่ได้เลือกดีคือจะตำหนิผู้กำกับว่าเลือกเพลงมาไม่ดี
ใช่
เพลงยังโดนเลยเนี่ย
เพลงยังโดน
มึงโดนยันเพลงเลยเหรอ
เออ แล้วต่อมาของ Variety แกก็บอกว่า Folie à Deux อาจทะเยอทะยานและอุกอาจแบบผิวเผิน แต่โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นภาคต่อที่มีความระมัดระวังมากเกินไป
ก็คืออาจจะไม่ต่างจากภาคแรก
อืม ไม่กล้าทำสุดอะไรประมาณนั้นนะ
อืมก็เหมือนภาคแรกอืม
อืม อ่ะ แล้วต่อมาก็คือ ส่วนของ Total Film เขาบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในศาล อีกส่วนเป็นภาพยนตร์โรแมนติกที่อยู่หลังลูกกรง Folie à Deux เป็นภาคต่อทางดนตรีที่แปลกใหม่ ซึ่งล้มเหลวในการเป็นตัวของตัวเอง
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้นี่กูนึกภาพออกเลยนะ
อืม
ว่าทั้งเรื่องจะเป็นยังไง
นะฮะ
ทั้งเรื่องคือส่วนหนึ่งอยู่ในศาล
อืม
ถูกป่ะ
นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือโดนฝากขังไง
อืม
ติดคุก
เออ
หลังลูกกง
ใช่
เจอฮาร์ลีควิน
อืม
แล้วก็พอดรักกันอยู่นั้นแล้วก็ออกมาศาล
เอามาสานต่อ
เออเข้าไป
คือไม่ได้ไปข้างนอกไปอยู่สองที่เนี้ย
เออกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นว่ะเพราะว่าดูจากตัวอย่างก็ ก็ประมาณนั้นนะ
อ่ะฮะ
ตัวอย่างก็เห็นประมาณนั้นนะ
ใช่มันก็เห็นอยู่ location โลสองโลนะ
เออใช่
อ่า แล้วต่อมาของ Little White Lie ฮะ เขาบอกว่ามันทำให้เกิดคำถามที่ว่าทำไมท็อดด์ฟิลิปถึงลังเลที่จะยอมรับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นละครเพลง ทำไมไม่เพิ่มสีสันอีกเล็กน้อย ไม่ก็เพิ่มเติมการออกแบบฉากขึ้นมาก่อนมากให้มากกว่านี้
ก็คือพูดง่ายๆทำไมไม่เป็นละครเพลงไปเลย
อืม มันดูแบบครึ่งๆกลางๆเขาใช้
ที่พี่ ที่พี่บอกไงตั้งแต่รอบแล้วที่แล้วว่าแบบว่าพี่ไม่ค่อยชอบละครเพลงแต่อันนี้มันอยากจะมาครึ่งๆกลางๆเออคือแทนที่จะเป็นแบบว่าละครเพลงล้วนไปเลย
อืม อ่า ใช่ เขาใช้คำว่า jukebox อืม
แบบเน้นละครเพลงไปเลยแบบ
ใช่ ทรงลาลาแลนด์ไปเลยอะไร
มีเออมีแบบสิบฉากละครเพลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเนื้อเรื่องเดินไปละครเพลงตามมาอันนี้อาจจะมีละครเพลงแบบนิดนึง
อืม อ่า แซมเข้ามาเป็นช่วง
แซงเข้ามามันพี่ถึงถามไงว่ามันจะไม่ดูขัดเหรอ
ๆ อืม
เออ
อ่าก็เกิดปัญหาขึ้นมา
เออเพราะอันนี้แม่งมีปัญหาจริง
อืม และอันนี้ต่อมาอันนี้ก็เด็ดอยู่ฮะ อันนี้เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเรื่องนี้อย่างไร การพยายามลบล้างตำนานครั้งนี้อาจมองว่ากล้าหาญหรือความอวดดีที่น่ารำคาญ แต่โดยรวมแล้วมันไม่สนุก
<laughs> คือไม่รู้แหละว่ามึงทำอะไรอ่ะแต่จบที่ว่าไม่สนุก
อืม ใช่
คือเท่าที่อ่านมามีคนบอกน่าเบื่อเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วว่ามั่นใจระดับหนึ่งว่านักวิจารณ์เนี่ยแม่งเป็นนั่งเป็นนักนั่งดูหนังน่าเบื่ออยู่แล้ว
อ่าฮะ
นักนั่งนักนั่งดูหนังน่าเบื่อบอกน่าเบื่อเนี่ย
เออ
<laughs> เหี้ย
อ่า อันนี้ขอแถมให้อีกอันหนึ่งก็คือของ London Evening Standard นะฮะ เขาก็บอกว่าแม้ตัวละครหลักมีความน่าสนใจและซับซ้อน แต่ท้ายที่สุดแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าเบื่อ และก็น่าเบื่อไม่พาเราไปไหนเลย อย่างอืด
ไอ้เหี้ยมึงมึงเดี๋ยวกูขออ่านภาษาอังกฤษดิ
อันเนี้ย
เอ่อ conflict เป็นไงได้ diffusion the door and plotting the down show slowly โอเคก็ประมาณว่าบอกว่าน่าเบื่อแหละ
อืม น่าเบื่อ น่าเบื่อ
แล้วบอกเลยว่าแบบไม่พาไปไหนแล้วก็ช้ามาก
อืม
เหี้ยปัญหาแม่งชัดอยู่อะเหมือนอันเนี้ยปัญหามันเห็นพอๆกับตอนไอ้เดดพูลวูล์ฟเวอรีนเลยนะ
อ่าฮะ
ที่ตอนนักวิจารณ์ออกมาแล้วเราตีความว่าเออหนังมันน่าจะไม่มีเชี่ยอะไรจริงๆกันแหละ
อืม
เออแต่ว่าแค่แบบเอามันเอาใจแฟนอย่างเดียว
ใช่
แต่นั้นมันไม่ยากอะมันหนังขายได้อะ
อ่า มันมีวัตถุดิบที่เล่นได้อยู่แล้ว
แล้วก็ยินดีกับ Deadpool Wolverine นะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย ล้านแล้ว
ใช่
ตอนแรกพี่เดาไว้ว่าอาจจะไม่ถึงพันเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างแตก
อืม อ่าฮะ
เออแต่คิดว่ากำไรมหาศาลอยู่แล้วแปดเก้าร้อย
อืม
เด็กๆ
ใช่
แต่พันเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าเสียงมันแตกเยอะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพลังของแฟนๆ
อืม
ก็ดันมันไปถึง หนึ่งพันสองร้อย จนได้
ใช่ก็ชนะ Joker ภาคแรกไป
ตบ Joker ไปเรียบร้อย
เป็นหนังเรทอาร์ที่ทำพันล้านได้
แต่อันนี้พี่ค่อนข้างคิดแล้วว่าภาคสองไม่น่าจะไปถึงภาคแรกละ
อืม
คือปัญหามันค่อนข้างชัดไงไอเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนเนี่ยยังยังอ่านเห็นตัวอย่างแล้วว่าอุ้มรู้แล้วว่าคือพออ่านแล้วรู้ว่าเราจะเข้าไปเจอกับอะไรอ่ะ
ใช่ อืม
เออรู้ว่าอ่าหนังมึงไม่น่าเอาเหี้ยอะไรมากแล้ว
อ่า เน้น cameo เน้นเซอร์ไพรส์เน้นอะไรอย่างงี้
เออ เน้นเน้นเน้นแฟนๆ
ใช่
แต่หนังเรื่องนี้มัน มันไม่ได้อะดิ
มันต้องแบบดำดิ่งแบบตัวละครอะตามตัวละครไป
เออมันความความสนุกมันอยู่ตรงนั้นอะแต่ถ้ามันบอกน่าเบื่อก็น่ากลัวทันทีเลย
อืมอันนี้มาดูของคนชมนิดหนึ่งไหมฮะ
อ่าอยากได้คนชม
อ่า
ขอชมหน่อยดิ
อ่ะอย่างอันนี้ของ Screen Rant แกก็บอกบอกว่า Folie à Deux ภาพยนตร์เรื่องนี้เต็มไปด้วยงานฝีมือ การแสดง และภาพที่มีคุณภาพ ที่นี่มีอะไรให้ชื่นชมมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงานภาพ และฉันก็สนุกกับเวลาที่ใช้ไปกับมัน แต่ฉันขอแนะนำว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมาก
เอานี่มึงชมแล้วเหรอ
แต่มีวงเล็บตอนท้าย
นี่มึงชมแล้วเหรอคือมึงบอกของดีงานดีสนุกดีแต่อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมาก
อืม เออ
คือถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังกันเหรอ
อาจจะอย่างนั้น
อันนี้อันนี้แถวบ้านพี่ไม่ได้เรียกชมนะเว้ยแต่ว่าพี่ไม่ได้เรียกชมนะ
พูดกลางๆเลย
ไอ้เหี้ยแถวบ้านกูแบบกูบอกว่าแบบเอ้ยก็ใช้ได้ แต่แต่อย่าไปคิดเยอะนะอย่าไปคิด เยอะ
save save ไว้ก่อน
safe safe ว่า ไหนมีคนชมดีกว่านี้ไหม
คนชมดีกว่านี้เหรอฮะ ก็จะมีแบบว่าของ Time Out แกบอกว่าเราถูกทิ้งให้อยู่กับโศกนาฏกรรมของชายที่แตกสลาย ในโลกที่คนสนใจแต่ความเร้าใจเท่านั้น มันเป็นการสั่นคลอนครั้งใหญ่สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง แต่ทั้งหมดโดยรวมก็ถือว่ามันดีขึ้น
ก็ยังชมไม่สุดอยู่ดี
อืม มันไม่มีใครชมสุดเลยที่ผมหามา
เออก็ยังชมไม่สุดอยู่ดีก็ยังรู้สึกว่าแบบก็บอกว่าเออก็ดีนะ
อืม
ก็ดีก็แบบอินไปกับเนื้อเรื่องได้เหมือนคนนี้เขาอินกับเนื้อเรื่องได้
อ่า
เออแล้วก็บอกว่าโดยรวมถือว่าโอเคถือว่าดี
ใช่
ก็ยังไม่สุดอยู่ดีวะ
ไม่สุดแบบของการเดียนอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าแม้มันจะจบลงด้วยความน่าเบื่อแบบภาคแรก แต่โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้น
สัตว์ <laughs> นี่นี่คัดคนชมมาแล้วเหรอ
ใช่
มีดีกว่านี้มีมีที่แบบชมที่มันแบบเห็นหน่อยไหมว่าเรื่องเนี้ยมันดีตรงไหน
อ่ะอันนี้ก็จะมีอันนี้ที่ดีที่สุดที่ผมหามาแล้ว ให้ให้สี่เต็มห้านะ เขาก็บอกว่าความโรแมนติกทางดนตรีที่หวานและน่าหลงใหล ที่มันเป็นไปได้ระหว่างฆาตกรโรคจิตสองคน แนวทางแปลกๆของมันอาจไม่เหมาะกับแฟนหนังสือการ์ตูน แต่มันก็ได้สร้างความแปลกใหม่และความหวังอันน่าเศร้าของตัวมันเอง
อืมก็คือบอกว่าหนังมันมีหัวใจของมันแล้วนะ
อืมแต่ก็คือมันรู้สึกว่ายังไม่มีใครสุดสักคน
อืมหนังมันมีหัวใจแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันแบบยังมีด้วยอาจจะไม่เหมาะกับแฟนหนังสือการ์ตูน
อืม อืม
ทำไมวะ
ยังมีใส่ติ่งไว้อ่ะ
ไอ้แฟนหนังสือพี่ก็ยังดู Joker ไอ้วาคินฟินิกได้นะพี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ
อ่า อืม
มันตีความออกมาไม่แย่นะ
แต่อันเนี้ยมันน่าจะหลุดไปเพราะว่ามันมีคำแบบว่าทำลายความเป็นดั้งเดิมแบบจาก comic อะไรกันเยอะอะ
ทำไมว่ามีคำนั้นเลยเหรอ
ใช่แบบไอ ของแบบ บี บี ซี ไงเขาบอกว่าแบบมันพยายามลบล้างตำนานครั้งนี้และอาจมองว่ามันกล้าหาญแต่โดยรวมคือไม่สนุกอะของ บี บี ซี อย่างเงี้ย
คือมึงจะเปลี่ยนสไตล์ Joker อย่างนั้นเหรอ
อาจจะอย่างนั้นอาจจะหรือว่าจะมีเนื้อหาอะไรที่มันแบบ
เพราะมัน
เปลี่ยนแปลง
ไอเนื้อหามันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าเนื้อหา Joker คือ Joker เป็นตัวละครปริศนาอยู่แล้ว
อืม
เออคือ วิธีการเกิด origin ของ Joker แม่งโดนเปลี่ยนเป็นล้านรอบแล้ว
อ่า
แล้วก็มีหลายแบบจนตอนหลังแม่งเพ้อหลายทีบอก Joker มีหลายคนด้วยซ้ำเดาเป็นเดากันจนขนาดแบบบอกแซวกันว่าหรือว่าความจริงแล้วแบทแมนคือ
อืม
Joker วะ
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกันฮาแม่งไปฮาแล้วอ่ะ
ก็คือ ก็มีแบทแมน Joker มาจริงๆอ่ะ
เออเออไอ้เหี้ยแบทแมน Who Laughs อ่ะแม่งไปฮากันขนาดนั้นแล้วอ่ะ
แต่อันนี้จะมีเปลี่ยนแน่ๆก็จะมีฮาร์ลีควินไงที่เขาบอกว่าจะพูดเสียงสูงขึ้นแล้วก็จะไม่เหมือนแบบฮาร์ลีควินใน
แต่เออ
comic เท่าไหร่
แต่กลัวเหรอไอ้ฮาร์ลีควินมันยังเป็นตัวเสริมไง
อืม
ก็ถ้า Joker มันเปลี่ยน แบบอย่างที่มันบอกว่า Joker เป็นคนดูมีศักดิ์ศรีมากขึ้น
อืม
กลัวแล้วบางทีว่ามันอาจจะแบบหลุดจากการเป็น Joker ไปเลย
อืม
ก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
เออมันอาจจะกลายเป็นตัวอื่นไปเลยก็ได้ไงก็น่าห่วงเหมือนกันนะ
ใช่
ตีความหลุดจากการเป็นตัวละครไปเลยก็ลำบากเหมือนกัน
อืมก็ต้องรอดูว่าหนังจะเข้าฉายในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
หนึ่งเดือนเลยเหรอ
อืม
ทำไมมันทำไมเขาให้ดูก่อนเร็วจังวะ
ก็เพราะว่าน่าจะเอาไปส่งเทศกาลก่อนด้วยแหละ
แต่กล้าให้ดูก่อนเดือนนึงเลยเหรอ
อืม
แล้วถ้าคะแนนเนี่ยอย่างอันเนี้ยออกมาวิจารณ์ไม่ดีเชื่อมึงต้องอยู่กับความการวิจารณ์ไม่ดีอีกหนึ่งเดือนเต็มเลยนะเว้ย
เขาคงมั่นใจไว้แบบเพราะภาคแรกก็โดนวิจารณ์ไม่ดีไงแต่ว่าคนดูก็ดึงกลับมาได้
คือที่ Joker ที่มันดึงกลับมาได้ภาคแรกอะจำได้ปะกระแสปากต่อปากเว้ย
อืม ใช่
ตอนแรกคนดูรายได้ก็ยังไม่เยอะแต่รายได้มันไม่ลดเลย
อืม ใช่มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
เออรายได้มันลดมันมาเรื่อยๆเลยกระแสปากต่อปากบอกเฮ้ยโอเคดีดีดีเข้าไปดีเพราะหนังมันเรท
อืม
อาร์ ด้วยถูกป่ะ
ใช่
คนดูไม่เยอะอยู่แล้ว
อืม
ตอนแรกจำได้เหมือนมันสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยแหละแล้วแม่งก็เด้งเด้งขึ้นเด้งขึ้นเรื่อยๆ
อืมเพราะว่าหนังตอนแรกก็ไม่น่าจะคาดหวังว่ามันจะถึงพันล้านด้วยซ้ำอ่ะ
อืมกระแสปากต่อปากแล้วอันเนี้ยถ้าสมมุติเข้าไปแม่งเริ่มมาแบบสามร้อย
อืม
สองร้อยไอ้เหี้ยแล้วคนเข้าไปบอกเฉยๆ
อืม
จบนะมึงจบนะมึง
เพราะว่าภาคนี้ทุนสร้างก็สองร้อยล้านแล้วอ่ะ
เออภาคที่แล้วอ่ะทุนสร้างห้าสิบห้า
อืม
ได้กำไอ้ได้เงินได้รายได้มานะ หนึ่งพันกับอีกเจ็ดสิบ
อืมกำไรเน้นๆอ่ะ
เผลอๆรวมค่าโฆษณาแล้วแม่งมีกำไรหลักเก้าร้อยอ่ะ
อืม อ่า
เออคือ แม่งมากกว่าแฟรนไชส์ Star Wars ทั้งแฟรนไชส์กำไรแม่งรวมกันนะ
<laughs>
เออแล้วก็พอภาคสอง
อืม
ทุนสองร้อย
อืม
เชี่ย ยากนะยากขึ้นมาเลย
หมดไปกับอะไรด้วย
ถ้าสมมติมันออกมาเต็มที่อย่างเงี้ยได้ห้าร้อยเงี้ย
อืมก็โอ้โหปิ่มน้ำอ่ะ
อืมซึ่งพี่คิดคิดคิดเลยนะคิดแบบแง่บวกสุดๆนะพี่คิดว่าน่าจะได้เต็มที่ห้าร้อยแถวๆนี้แหละห้าร้อยหกร้อย
อืม
อันนี้คือ positive สุดๆแล้วนะ
อ่าไม่ไม่น่าจะเท่าภาคแรก
ถ้า negative นะพี่คิดว่าเผลอๆแม่งเจ๊งเลย
อืม
เจ๊งแบบสองร้อยอ่ะ
อ่าฮะ
อืมขาดทุนย่อยยับ
อืม
ต้องรอดูว่าเป็นยังไง
ใช่ฮะ
อืมต้องรอดูว่าเป็นยังไง ก็คงไปดูอยู่แล้วล่ะ Joker
นะก็ต้องรอดูกันว่าผลสุดท้ายจะออกมาเป็นไงนะฮะ
ได้โอเคไปต่อข่าวอื่นกันบ้าง
อ่ะ ได้ฮะ
สบายสบาย
อืมพอพูดถึง Joker แล้วก็ต้องพูดถึงคนนี้หน่อยแบทแมน
เจ๋อ มากระตุก ความเดือดกูแก
<laughs> อ่าอันนี้ก็คืออ่าภาพยนตร์ The Batman Part ทู ของ Matt Reeves ที่นำแสดงโดยโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยฮะเขาบอกว่าเขียนบทใกล้เสร็จแล้ว
ถ้าใครๆตามช่องเราจะรู้นะครับว่าแอดบอลเกลียดแบทแมนแบทลีฟเมอร์
อ่าไม่ชอบ The Batman อันนี้ อ่าโดยผู้กำกับอย่างแมตต์รีฟเนี่ยแกก็ได้ออกมาแง้มๆว่ามันจะเป็นการดำดิ่งสู่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นและนำไปสู่สิ่งต่างๆที่เขาไม่สามารถหยั่งถึงได้ยิ่งกว่าภาคแรก
ก็ภาคแรกมึงไม่ได้หยั่งไปไหนเลยนี่
<laughs> มัวแต่ตีความภาษาสเปนอยู่
ไอหาภาคแรกที่ซ้อผมมึงยังไม่รู้จักเลยมึงจะไปมึงจะไปหยั่งอะไรล่ะ
อ่าโดนเพนกวินด่าไปที
กูว่า กูว่าเผลอๆกูไปสืบก็เก่งกว่าแบทแมนอีกเหี้ย
อืม อ่าแล้วเขาก็ยังยืนยันว่าเพนกวินน่ะจะยังมีบทบาทในภาคต่อนี้แน่นอนแต่ก็อย่าคาดหวังว่าจะได้เห็นไวรัสในเชิงแฟนตาซีสุดโต่งเพราะมันจะไม่เหมาะกับจักรวาลที่เขาสร้างขึ้นมา
ไอ้แพนกวินมันมีเสน่ห์มากกว่าแบทแมนอีกแย่มาก
อืม คนชอบเพนกวิน
เออเออคนพี่ยังชอบแพนกวินเลยพี่รู้สึกว่าตัวละครนี้มันน่าสนใจกว่า
อืม แล้วเขาก็เหมือนบอกว่าไอซีรีส์เพนกวินเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่จะปูไปสู่แบทแมน Part Two ด้วย
เอาเถอะ
อืม
เดี๋ยวรอไปดูแล้วกันยังไงก็ดูอยู่แล้ว
ครับ
อืม
อ่าแล้วแกก็ได้กล่าวเพิ่มเกี่ยวกับพวกตัวละครวายร้ายที่เคยสร้างขึ้นมาก็คือสิ่งสำคัญสำหรับผมคือการหาวิธีที่จะนำตัวละครเหล่านี้ผู้ซึ่งเป็นตัวละครในตำนานที่ทุกคนรู้จักมาทำให้รู้สึกว่าเมืองกอตแทมเป็นเหมือนโลกใบที่เรารู้จักเราจะผลักดันไปสู่ขอบเขตของความแฟนตาซีแต่จะไม่เข้าไปในความแฟนตาซีสุดโต่งมันจะต้องรู้สึกสมจริงมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้เห็นตัวละครที่คนชอบอย่างตัวละคร Gentleman Ghost อาจจะสุดโต่งเกินกว่าที่เราจะเอามาทำได้แต่มันก็น่าสนุกที่จะคิดหาวิธีที่จะนำตัวละครที่มีแง่มุมแฟนตาซีเหล่านี้มาทำให้มันสมจริง
Gentleman Ghost มันก็คือผีนั่นแหละ
อืม
อืมแต่ว่าก็ถ้าเขามองว่าผีเป็นแฟนตาซีสุดโต่งเกินไปก็หมายความว่าพวกพลังเหนือมนุษย์ก็อาจจะไม่ได้เห็นเลยก็ได้
อืม
เพราะว่าไม่งั้นอย่างพวกตัวแบบไอ้ตัวเดือดๆเลยเออส
สแกโคเงี้ย
แกโคไม่สแกโคก็แค่ไอ้บ้าคนหนึ่งที่ใช้แก๊สเฉยๆ
อ่ะ
เออมันไม่ได้มีอะไรมาก ซ่าหลักๆแล้วตัวที่พลังเดือดๆอะวะ แบทแมนอะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อยู่แล้วเออ
อืมมันจะสเกลใกล้เคียงกัน
อ่าแต่ Gentleman Ghost อะเออตัวหนึ่งที่
ด็อกเตอร์ฟีดอ่ะ
ด็อกเตอร์ฟีสเหรอ อันนี้เป็นแฟนตาซีสุดโต่งหรือยังวะ
ก็ยังไม่มันก็แค่คิดอุปกรณ์ที่มันแช่แข็ง
แต่ Doctor Freeze มันก็ไม่ได้ tier นั่นขนาดนั้นเลย อืมเออแต่ความจริงแบทแมนไม่ได้มีพวกตัวละครที่เวอร์เวอร์เยอะอยู่แล้ว
อ่า
แบทแมนมันสู้ไม่ได้เหี้ย
เออแค่เบนเนี่ย
<laughs> เบนไม่ไม่เวอร์ไม่เบนมันเป็น
จอมพลัง
เบนมันเป็นจอมพลังธรรมดาแล้วมันมันตีความได้มันตีความได้เยอะเออ
อืม
มัน Clayface เงี้ยขั้นสุดเออของแบทแมนอ่ะแต่อย่างในการ์ตูนก็
อ่า
Clayface ก็แค่เปลี่ยนหน้าได้อะไรอย่างงี้ป่ะเออมันก็เป็นแค่ในการ์ตูนนะ
อ่า อืม
ในการ์ตูนอันล่าสุด Caped Crusader
อ่าฮะ อืม
แค่ทำตีความเป็นตัวเปลี่ยนหน้าเองไม่ได้เป็นแบบในในภาค origin ที่มันแบบมีพลังเลยอ่ะอ่า
อืม
พี่ว่ามันตีความได้หลายอย่าง
อ่า
แต่ว่าถ้าอย่างแบบ Gentleman Ghost นี้ถ้าเขาบอกว่าจะเอามาใส่อะนะ
อ่า
ก็คงอาจจะทำให้เป็นของปลอม
อ่า
อ่า
เป็นผีปอบสกูบี้ดู
ทำให้เป็น อ่าเป็นผีปลอมสกูบี้ดูไปถ้างั้นอ่ะ
แบทแมนเป็นทีมสกูบี้ดูเลยดิ
เอ้ยก็เอาก็เป็นนักสืบไง ไอ้เหี้ยมึงเป็นนักสืบ คือเข้าใจคอนเซปต์หลัก
อ่า
ข้อดีข้อเดียวของไอ้ The Batman ของ
อืม
อันนี้นะ มันคือมันเริ่มเดินตามสายแบทแมนสายหลักที่ว่าเป็นการสืบสวน
น่าไม่ได้เป็นสายบู๊
เออ เป็นการสืบคดีแค่นั้นเองที่มันพี่ๆชอบมากๆเลยตรงนี้
อืม อ่าฮะ
แต่เรื่องสแวบแบทแมนนี่ใส่แบทแมนอะไรทุกอย่างอะไม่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 
อ่า โอเคฮะอันนี้ก็ข่าวแบทแมนก็ประมาณนี้ฮะอืมแล้วก็ไปที่อีกข่าวหนึ่งแล้วกัน ก็คือไม่ทราบว่าหลายคนดูอย่างก็คือไอ้ Minecraft ฉบับภาพยนตร์ก็ปล่อยตัวอย่างและใบปิดออกมาแล้ว
อืม เห็นละ
อืมซึ่งตอนแรกก็คาดหวังอยู่นะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ่าซึ่งไอ้ตัวหนัง Minecraft เนี่ยจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคนที่บังเอิญถูกดึงไปยังดินแดนมหัศจรรย์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยบรรดาลูกบาศก์พวกเขาจึงต้องร่วมมือกันหาทางกลับบ้านและเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดด้วยความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญในโลกนั้นอย่างสตีฟ
ไอ้ดูแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้ติดอะไรมากนะ
อืม
พี่รู้สึกโอเคด้วยซ้ำแต่ เห็น dislike แล้วกูก็ตกใจเหมือนกัน
อ่าใช่เพราะว่าตอนเนี้ยเรียกได้ว่าแฟนๆอะแตกออกเป็นสองฝั่งเลยก็คือแบบฝั่งที่ชอบและฝั่งที่ไม่ชอบ เพราะว่าแบบว่าคนไม่ชอบแบบว่าการออกแบบของมันที่มันดูแบบเป็นลงวัดแบบ เอช ดี เกินไปไม่ได้ทำเป็นแบบพิกเซลเหมือนในตัวเกมอะไรอย่างนี้
กลัวเป็นพิกเซลแล้วมันจะคนจะไม่ดูดิเพราะว่า
อ่าใช่
เขาเขาน่าจะเจาะตลาดที่กว้างขึ้น
อืม
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยแบบยอด dislike ใน YouTube เนี่ยก็สูงกว่ายอดไลค์แล้วเพราะว่ายอด dislike เนี่ยมันประมาณห้าแสนสี่แต่ยอดไลค์ก็คือสามแสนเก้า
ยังไงก็สู้ The Little Mermaid ไม่ได้หรอก
อืม
และตอนนี้ก็ยังสู้ Snow White ไม่ได้อยู่ดี
อ่าใช่อันนี้มันยังแบบไล่เลี่ยกันอะ
Snow White ล้านหนึ่งแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
สโนไวท์ที่มันแบบอีกฝั่งหนึ่งกดอีกฝั่งหนึ่งชัดเจนอ่ะ
ไอ้เหี้ยล้านหนึ่งแล้วแต่พี่ว่าอันนี้ต้องรอดูอ่ะเพราะดูแล้วทรงเขาอยากจะให้เป็นแนวแบบประจนภัย
อืม อืม
ดูตัวอย่างแล้วรู้เลยว่าจะออกมาแบบอุ้ยเปิดมาอีกโลกมิตินึงแล้วก็มาประจนภัยในโลกนี้
อ่าใช่ อืม
เออเนี่ยบอกกูแค่นี้กูก็รู้แล้วเนื้อเรื่องจะไปทางไหน
ใช่
ที่ที่เหลือไม่ต้องรู้อะไรเลยไปรอลุ้นเอา
อ่า
ตาคีเจเนซิสมึงดูไว้นะ
<laughs>
บอกกูบ้าง
อ่า แล้วก็นั่นแหละที่แบบคนส่วนใหญ่ที่แบบไม่พอใจเงี้ยเขาที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาเขาอยากได้แบบว่าถ้าให้ให้มันเป็นทำเป็นแอนิเมชันมากกว่าแบบพวก Mario Movie อะไรเงี้ย
อืม ก็แฟนๆเขาก็อยากได้แบบนึงอะนะเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มีความคาดหวังของแฟนๆ
อืม ใช่
อืมก็แต่ดูแล้วเขาเรื่องนี้อาจจะไม่เจาะตลาดแฟนขนาดนั้นว่ะ
อืม
ดูแล้วเหมือนเขาอยากจะแค่หยิบมาแค่กิมมิค
อ่า
แล้วก็เจาะเป็นวงกว้างมากกว่านะเท่าที่เห็นนะ
อืมแบบพยายามตีตลาดให้
เออพยายามตีตลาดให้กว้างมากที่สุดแบบเป็นแบบเด็กดูง่ายผู้ใหญ่ดูดีซะมากกว่าไม่แบบ
กระจายทั่วไป อืมผมว่าน่าจะทรงนั้น
ไม่ไปทงไม่ลงทางแฟนมากอะ
อ่า
เป็นแฟชั่นแล้วไงสมัยเนี้ย
อืม
แฟนๆช่างหัวมึง
เลย
เออเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้ว
ซื้อเน้นซื้อคนส่วนใหญ่ไปก่อนแต่จะได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
ไม่ หลายเรื่องอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งเน้นซื้อคนส่วนน้อยด้วย
อ่า
คนส่วนใหญ่ก็ไม่ซื้อ
อืม
เดี๋ยวนี้แม่งแปลกเดี๋ยวนี้การตลาดแม่งแปลกขึ้นทุกวัน
ต้องรอติดตามกันไปฮะ
อ่าต้องรอติดตามกันไป
อ่าใช่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าววันนี้
อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วสำหรับเพื่อนๆมีความเห็นอะไรยังไงบ้างคิดว่า Joker จะเป็นยังไง
อืม
จะสามารถทะยานขึ้นฟ้ากลับไปเบียดคู่กับภาคเก่า หรือแม้แต่แซง Deadpool and Wolverine ได้หรือเปล่า
อืม
อ่าลงไว้ความเห็นไว้ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย อืม
อ่าใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้เราก็สามารถกดให้เราได้นะครับ หรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
อืม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ จะได้มีเพื่อนมาคุยด้วยนะตรงด้วยกัน
อืม
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ